กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือ Gone Fishing ครับ หรือชื่อภาษาไทยว่าไปตกปลากันเถอะเกมนี้เล่นได้ 2-4 คนครับ เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ 7 ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30 นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มีชื่อภาษาไทยแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเกมนี้ครับได้รับลิขสิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องโดยร้าน The Stronghold นะฮะนั่นหมายความว่า rulebook แปลเป็นภาษาไทย อุปกรณ์ต่างๆ ได้มาตรฐานสากลอย่างแน่นอนนะครับผมเรื่องราวของเกมนี้นะฮะเราจะตกปลาแข่งกันนะครับผมโดยการใช้อวนที่มีรูปร่างหน้าตาหลากหลายนะครับผลัดกันตกปลาจนเรียบร้อยนะฮะจบ 4 รอบแล้วก็เอาปลาไปขายกันคนที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับเริ่มต้น set up เกมกันเลยดีกว่านะฮะทำการแจกเรือให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับซึ่งเรือตอนที่ได้มาคุณผู้ชมต้องไปประกอบเอาเองนะฮะประกอบไม่ยากเพราะใน rulebook มีวิธีการประกอบอยู่นะครับผมก็อ่ะแจกกันไป 1 คนก็ได้เรือ 1 ลำ 1 ลำก็จะมี 1 สีแบบนี้นะครับผมจากนั้นวางไว้หน้าตัวเองก่อนทำการวางกระดานกลางเพื่อทำการ set up นะครับวางเอาไว้ในพื้นที่ตรงกลางโต๊ะที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะครับคำแนะนำสำหรับการเล่นเกมนี้นะฮะควรจะเล่นบนพื้นที่ที่เป็นที่ราบไม่เอียงจนเกินไป เมื่อวางกระดานเสร็จแล้วก็ทำการวางน้องปลาต่างๆเนี่ยนะฮะลงไปบนกระดานแบบนี้ หลังจากที่เราวางปลาไว้บนกระดานแล้ว ให้เรายกกระดานขึ้นมาครับแล้วก็ค่อยๆเขย่าครับให้น้องปลาเนี่ยลงรูไปเพื่อทำการ set up ทะเลนะครับให้เรียบร้อย จนน้องปลาหมดลงไปจนเกลี้ยงกระดานแล้ว เราก็เก็บกระดานเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยใช้ตอนท้ายเกมนะฮะวางกระดานตลาดปลานะครับไว้ข้างโต๊ะนะฮะในจุดที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้นะครับเช่นเดียวกับเบ็ดตกปลาและอวนทั้ง 4 รูปแบบนะครับเพียงแค่นี้คุณก็พร้อมจะตกปลาแล้วเราไปตกปลากันเถอะครับ ในเกมนี้นะครับผมเราจะทำการตกปลาทั้งหมด 4 รอบด้วยกัน โดยในแต่ละรอบนั้นเราจะใช้อวนที่มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปในแต่ละรอบนะครับผู้เล่นที่จะได้เล่นคนแรกก็คือคนที่ไปตกปลามาเป็นคนล่าสุด ซึ่งสิทธิ์ในการเล่นคนแรกนั้น นอกเหนือจากได้เล่นก่อนชาวบ้านแล้วนะครับคุณยังมีสิทธิ์ในการเลือกอวนที่จะใช้ในแต่ละรอบด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่น ผมเล่นเป็นคนแรก ผมเลือกอวนก่อนเลย ตานี้ผมเอา อวนสี่เหลี่ยมละกัน เราก็จะทำการประกอบอวนกับคันเบ็ดนะครับ จะสังเกตว่าคันเบ็ดเขาจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอวนแต่ละอันเขาก็จะมีรูไว้รองรับเขี้ยวทั้งสองข้างแบบนี้ เสียบเข้าไปเลยครับบลัวเข้าไป อีกข้างหนึ่งก็เสียบบล็อกเข้าไป เพียงเท่านี้อวนของเราก็พร้อมในการใช้งานแล้วนะครับผม เมื่อถึงตาของเรานะครับ เราจะต้องทำ3ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือ 1. ไล่ต้อนปลา 2. วางอวนจับปลา และ 3. วางปลาในตลาดครับ เริ่มต้นจากขั้นตอนแรกในการไล่ต้อนปลานะฮะ หมายความว่าเมื่อถึงตาของเรา เราจะมีสิทธิ์ในการย้ายปลา 1 ตัวไปวางตรงไหนก็ได้ตามแต่ที่เราต้องการนะฮะ โดยในการย้ายคือเอาไอ้ที่อยู่ในทะเลนั่นแหละ จับย้ายแบบตัวไหนขวางทางจะหยิบออก หรือตัวไหนแบบหูอยู่ไกลกันจังเลยอยากได้ตัวนี้ก็เอามาวางไว้ในจุดที่ต้องการย้ายได้ 1 ตัว ข้อสำคัญหนึ่งอย่างที่ต้องระวังนะครับก็คือในการย้ายปลานั้น ระวังอย่าไปโดนปลาตัวอื่นนะครับขยับแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นอย่าไปยุ่งให้เขาอยู่ที่เดิมอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดูเลยละกันนะครับผมอยากได้พี่สีแดงตรงนี้แล้วก็ผมดูกะระยะด้วยสายตาแล้วผมว่าพี่ขาวตัวเนี้ยน่าจะอยู่ด้วยแต่มันน่าจะแบบล้ำๆนิดนึงดังนั้นผมจะขยับพี่ขาวเข้ามาอยู่ในกองนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะย้ายตัวนี้ระวังอย่าให้ไปโดนตัวอื่นดังนั้นผมก็จะวางตรงนี้แล้วกันโล่งๆรึบเสร็จแล้วสำหรับการไล่ต้อนปลานะครับหลังจากไล่ต้อนปลาเสร็จนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนที่2นั่นคือการวางอวนจับปลาหยิบคันเบ็ดของเราที่ประกอบอวนแล้วเนี่ยนะฮะค่อยๆวางลงไปบนโต๊ะจนอวนเนี่ยแนบสนิทกับพื้นโต๊ะนะครับแล้วเราก็ทำการลากอวนที่มีฝูงปลาอยู่ในนั้นนะฮะเข้ามาที่เรือของเราเพื่อเป็นการจับปลาแต่ในการตกปลาต้องระวังตกพลาดด้วยนะฮะพลาดหมายความว่าอะไรหากเกิดกรณีใดกรณีหนึ่งจาก2กรณีนี้นะครับถือว่าพลาดทันทีอย่างแรกก็คือระวังอวนลงไปปุ๊บแล้วอวนเนี่ยไปแตะโดนตัวปลาหรือไปทับปลาแบบนี้นะฮะถือว่าตกพลาดทันทีหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับนั่นก็คือในขณะที่เรากำลังตกปลาอยู่นะฮะอวนของเราดันไปโดนฝูงปลาที่ไม่อยู่ในอวนอันนี้ถือว่าพลาดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตกปลาพลาดนะครับถือเป็นการจบการตกปลาในรอบนั้นทันทีนะฮะโดยคุณจะต้องหยิบปลาหนึ่งตัวที่อยู่ในอวนตอนนั้นเอามาไว้บนเรือส่วนปลาที่เหลือถือว่าตกพลาดแล้วปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติไปด้วยการยกอวนขึ้นมาเฉยๆอยู่ตรงไหนคุณปล่อยเขาไว้ตรงนั้นนะฮะและก็จบรอบกันไปครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถตกปลาได้สำเร็จนะครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นแล้วล่ะว่าวิธีการตกปลาแบบที่ผมทำอยู่นี้มันยากใช่ไหมฮะเกมนี้เขาเลยมีกฎการตกอยู่2แบบนะครับนั่นก็คือ 1กฎการตกแบบปกติก็คือลากจากเชือกตรงนี้นะครับแล้วพยายามพาปลาเข้ามาที่เรือของเรากับกฎอีกแบบหนึ่งคือกฎการตกแบบง่ายนะครับให้คุณเอาคันเบ็ดเนี่ยนะฮะจิ้มเข้าไปที่มุมด้านหนึ่งของอวนครับแล้วก็ลากมาเลยซึ่งจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นจากการที่มีโต๊ะที่ผิวไม่เรียบนะครับอย่างเช่นที่เราปูผ้าแบบนี้อยู่เป็นต้นนะฮะเห็นไหมก็จะตกได้ง่ายขึ้นเมื่อลากอวนมาถึงเรือได้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับผมคุณก็จะได้ปลาทั้งหมดตรงนี้ไปเป็นของคุณนะฮะหลังจากที่ตกปลาสำเร็จแล้วนอกจากได้ปลาแล้วให้คุณเลือกปลา1ตัวที่คุณเพิ่งตกมาได้นะครับส่งเข้าตลาดปลาไปครับผมก็จะเห็นว่าในตลาดปลานั้นก็จะมีปลาอยู่เยอะแยะมากมายทั้ง5ชนิดตรงนี้นะครับทั้งหมดจะถูกวางเริ่มต้นอยู่ที่ช่องคูณ1ไว้แล้วนะครับเลือก1ตัวให้คุณไปวางในช่องคูณ2ได้เลยอย่างสมมติผมเอาสีน้ำเงินแล้วกันเขาก็จะมารอที่ช่องคูณ2เลยหากมีผู้เล่นคนอื่นนะครับจะเอาปลาสีน้ำเงินมาวางไว้ในตลาดเช่นเดียวกันก็กระเถิบมาที่คูณ3ได้เลยจบสุดท้ายที่คูณ5หากในตลาดปลานะฮะมีปลาชนิดนั้นที่ไปถึงระดับคูณ5แล้วปลาชนิดนั้นจะไม่สามารถส่งมาที่ตลาดได้อีกนะครับผมให้คุณเลือกส่งปลาชนิดอื่นเข้าตลาดแทนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถส่งปลาไปวางที่ตลาดได้นะครับให้คุณหยิบปลา1ตัวที่คุณตกได้ออกจากเกมแทนครับหลังจากส่งปลาไปที่ตลาดแล้วนะครับปลาที่เหลือที่คุณจับได้ก็ให้เอามาวางไว้บนเรือเพื่อบอกว่านี่คือปลาของคุณแล้วนะครับคุณก็เอามาวางแยกตามสีไว้ เช่นเดียวกับเวลาที่ตกพลาดนั่นแหละนะครับซึ่งในการวางปลาลงตลาดนี้นะครับจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณตกปลาได้สำเร็จเท่านั้นหากคุณตกปลาพลาดคุณจะไม่มีสิทธิ์ส่งปลาไปวางที่ตลาดนะครับเพราะถือว่า turn ของคุณได้จบลงตั้งแต่คุณตกปลาพลาดแล้วนั่นเองครับเมื่อจบตาของคุณแล้วนะครับให้ทำการส่งเบ็ดตกปลาไปให้ผู้เล่นคนถัดไปเขาก็จะเล่นในตาของเขานะครับเมื่อผู้เล่นทุกคนใช้อวนในรูปแบบเดียวกันจนครบแล้วนะครับให้ทำการเปลี่ยนอวนโดยสิทธิ์ในการเลือกยังคงเป็นของผู้เล่นคนแรกอยู่นะครับก็เลือกอวนจากชนิดที่เหลืออยู่นี้นะครับเกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นทุกคนตกปลาครบ4รอบโดยการใช้อวนครบทั้ง4ชนิดครับเมื่อตกปลาครบ4รอบก็จะเข้าสู่ช่วงจบเกมนะครับผมเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่โดยคะแนนจะมาจาก2ส่วนครับ1คือคะแนนของปลาที่คุณตกได้ปลาแต่ละตัวมีคะแนนเท่าไหร่ให้ดูที่ตลาดปลาที่เราได้ทำการวางปลาลงไปนะฮะยิ่งมีการวางปลาเข้าไปมากเท่าไหร่คะแนนเขาก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นเอาสีฟ้าก่อนสีฟ้านี่ใส่มาเต็มแม็กเลยนั่นแปลว่าสีฟ้า1ตัวจะมีค่าตัวละ5คะแนนถ้าเกิดว่ามีน้อยก็จะได้ตามระดับคะแนนที่ถูกวางไว้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการวางเอาไว้เลยปลาชนิดนั้นจะมีคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ1คะแนนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแบบไม่มีค่าเลยนะครับอย่างพี่สีเขียวตรงเนี้ยไม่มีใครวางเลยเขาก็จะมีค่าอยู่ที่คูณ1นั่นเองครับเดี๋ยวลองคำนวณคะแนนให้ดูสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมคำนวณคะแนนปุ๊บเราเอากระดานกลางครับมาใช้ได้เลยเพราะเขาจะมีตัวเดินคะแนนอยู่รอบๆนี้นะฮะเริ่มจากสีฟ้าก่อนอันนี้ตัวละ5คะแนนใช่ไหมผมมีสีฟ้า2ตัวแปลว่าผมจะมีคะแนน5บวก5เท่ากับ10แต้มผมก็เอาสมอเรือผมเดินไปเลย10คะแนนตื้อดึงตรงนี้คิดคะแนนแบบนี้กับปลาทุกชนิดแล้วคุณก็เดินคะแนนไปครับเมื่อคิดคะแนนเสร็จแล้วนะครับผมผู้เล่นทุกคนยังมีโอกาสได้คะแนนโบนัสด้วยหากปลาที่เขาจับมานั้นเป็นปลาที่สดใหม่นะฮะงงใช่ไหมครับปลาสดใหม่ดูยังไงเราจะไล่กันดูทีละสีทีละสายพันธุ์วิธีการก็คือหยิบปลาในสายพันธุ์นั้นขึ้นมาครับจากนั้นทำการทอยเบาๆลงไปบนพื้นโต๊ะนะครับ ปึ๊บนี่หากทอยแล้วปลาของคุณสามารถตั้งตรงได้แบบนี้นะฮะถือว่าปลาของคุณสดใหม่ครับผมคุณจะได้รับโบนัสไปเลยตัวละ2คะแนนสำหรับปลาที่สามารถตั้งตรงได้ทำอย่างนี้จนครบทุกตัวครับรวมคะแนนทั้งหมดทั้งมวลแล้วคนที่มีคะแนนสูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปนะครับในกรณีที่มีผู้เล่นแต้มเสมอกันดู tie break ครับวิธีการดู tie break ก็คือดูจำนวนปลาครับที่คุณตกได้โดยเริ่มจากสีน้ำเงินก่อนใครที่มีจำนวนปลาสีน้ำเงินมากกว่าเป็นผู้ชนะไปหากสีน้ำเงินยังเท่ากันดูสีม่วงต่อครับใครมีสีม่วงมากกว่าก็เป็นผู้ชนะไปหากสีม่วงยังเท่ากันอีกดูสีเขียวครับใครสีเขียวเยอะกว่าก็เป็นผู้ชนะถ้าเขียวยังเท่ากันอีกดูขาวครับใครขาวมากกว่าก็ชนะไปถ้ายังเท่ากันอีกดูสีแดงครับใครสีแดงมากกว่าก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับผม และนี่ก็คือวิธีการเล่นเกม Gone Fishing หรือชื่อภาษาไทยว่าไปตกปลากันเถอะนะครับ ขอบคุณร้าน The Stronghold ด้วยนะฮะ ที่ซื้อลิขสิทธิ์เกมนี้มาแปลกันและให้ดิโอมาสอนกันในบอร์ดเกมใน How to Play วันนี้นะครับ ฝากติดตามกันว่าครั้งหน้าครั้งต่อไปเราจะมีเกมอะไรมาสอนกันนะฮะ อย่าลืมครับกด subscribe นะฮะ TVmunk Official ของเราไว้เวลามีคลิปใหม่มาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด จะให้ดีกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้มีการแจ้งเตือนส่งถึงคุณนะฮะ และข้างๆปุ่ม subscribe ครับมีปุ่มจอยหรือว่าสมัครนะฮะให้คุณสามารถสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้ด้วยการสมัคร Membership นั่นเองนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ